พี่น้องจ้า มื้อนี้อยู่ท่งนาคือเก่า เดี๋ยวสิพามาแอบเบิ่งแม่เฮ็ดหยังอยู่ แม่ แม่อยู่ไสน้อ เอา โอ้ย ป๊าด เบิ่งทางหลังว่าเป็นผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย
กำลังหั่นเนื้อเฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้มเนื้อบ่แม่
เฮ็ดส้มเนื้อ
ป๊าด
เฮ็ดส้มเนื้อให้ลูกให้หลานกิน
ป๊าด เนื้อคือสดคักแท้
อยู่บ้านนอกเขาก็ได้กินคือกันกันนะ กับผู้เพิ่นอยู่ในเมืองก็ได้
จ้ะ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา อยู่ท่งอยู่ทาคือเก่า ออกมานาซุมื้อ ออกมาทุ่งนาทุกวันเลย มื้อเช้านี่แม่เพิ่นไปตลาดนัดมา ได้เนื้อมา อันนี้หมูเอามาเฮ็ดอิหยังแม่ ได้หมูมาพร้อม ได้เนื้อมานำ
มาเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานกินไปโรงเรียน
เนื้อสดคัก หั่นแล้วก็ฟัก แล้วก็ห่อ สิห่อส้มเนื้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง ห่อส้มเนื้อ มื้อวานก็ซื้อมา 2 กิโล ลืมเอาออกมาตาก แม่ลาวหมัก หั่นไว้เรียบร้อย สิเข้าไปบ้าน ไปเอาเนื้อมาตากอยู่ ตากแดดเดียว ตากแดดเดียวเอาไว้ทอดนี่จ้า หั่น หั่นแล้วก็ฟัก ฟักแล้วก็ห่อ ห่อแล้วได้กินเลยเด้ ลางคนเฮ็ดเนาะ ห่อแล้วกินได้เลย อยู่ท่งอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาจ้ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มีสวนผักเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง <coughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนผักนะคะ มีห้องน้ำพร้อม น้ำท่าสะดวก สะดวกสบายนะคะ อันนี้ไร่อ้อย ไฮ่อ้อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนผัก ปลูกผัก แม่ลาวปลูกผักไว้โพน มีโพนด้วยนะคะทุกคน <coughs> บักหุ่งบ่แม่นสิสุกละบ่นะคะ อันนี้เป็นทุ่งนา ปีนี้ได้ข้าวหลายจ้ะพี่น้อง ปีนี้ได้ข้าวเยอะมาก เอารถเกี่ยวมาลงเกี่ยว ได้ครึ่งเดียวจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็ใช้คนเกี่ยว จ้างคนเกี่ยว ปีนี้แม่ได้ข้าว ข้าวเจ้าได้ 190 สอบพี่น้อง ข้าวเหนียวได้เกือบ 300 สอบ นี่ป้าดูสวนผักจ้า อันนี้เป็นสวนผักของแม่นะคะ คุณแม่ปลูกไว้ งามบ่ นี่ต้นหอมบ่ได้ซื้อยาก มื้อนี้กินลาบซี้นซอยจุ๊ก็มาเก็บเอาหอมอยู่นี่จ้า เดี๋ยวมีอีหยังอีก เดี๋ยว บักถั่วก็ปลูกไว้ เดี๋ยวดูสะระแหน่ก็มีนะคะทุกคน มีผักสะระแหน่พร้อม เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่เด้ ต้องใส่อีหยังดอก ปุ๋ยอีหยังดอก มันจั่งสิบ่เป็นเพลี้ย นี่บักถั่ว ปลูกไว้ ปลูกไว้พอได้กินจ้ะ เดี๋ยวสิไปเอาผักชีลาวมาปลูกอยู่ นี่บักถั่ว เก็บไปแล้วมื้อวานนี่ เก็บไปกินกับก้อย มื้อวานก็ก้อย มื้อนี้ก็ก้อยอีกจ้า คุณแม่กับคุณพ่อมักกิน เพิ่นมักกินลาบกินก้อยจ้ะ นี่บักพริก มีต้นพริกด้วยนะคะ นี่ บักฮุ่งกำลังเหิม ต้นมะละกอก็มี นี่มีต้นบักฮุ่งนี่ นี่ละพี่น้องปลูกใส่โพน น้ำนี่จ้าสะดวก อยู่นี่มีน้ำ จ่ายเดือนละ 20 บาท ใช้จนว่าทั้งเอาให้งัวกิน นี่จ้ะ งามบ่ อันนี้เป็นไร่อ้อยของคุณแม่นะคะ ไร่อ้อย ไร่อ้อย แล้วก็มีทุ่งนา ฝั่งพุ้นกะแม่นเด้อพี่น้อง อ้อย อ้อยอยู่สองฝั่ง นี่พ่อก็เอางัวไปล่ามพุ้น ทางพุ้นก็จะเป็นหนอง เป็นหนองน้ำจ้ะ บรรยากาศดีมากๆ อยู่ไฮ่อยู่นาจ้าพี่น้อง ออกมา ออกมาสู่มื้อ มีผักพายพร้อมเด้อพุ้น ผักพายก็หลาย นี่ บักพริกกำลังออก ผักพายอยู่ไฮ่นา เฮ็ดนากินบ่เบิดดอกพี่น้อง นาหลาย ไฮ่อ้อยก็หลาย ฝั่งทางพุ้นไปอีกพุ้น ก็เป็นที่ว่างเปล่า เอาไว้เลี้ยงวัวนะคะ เดี๋ยวจ้ะ อัปเดตให้เบิ่ง ชีวิตก็อยู่แบบบ้านๆ แบบนี้ละจ้ะ หลังจากส่งลูกๆ ไปโรงเรียนแล้ว ก็ออกมาไฮ่มานา ออกมาท่งมาท่า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ